ดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมวันนี้เฮาจะมาตกจำนะฮะตกจำต้องการ ป่าสลาก หรือว่าป่ากระดีภาษากลาง ผู้ให้เกียรติ คือเจ้าของสระเนี่ยเอาโยกละเนอโยก ปาดโทโทโทป่าใหญ่นะนี่เนาะ ปาดโทโทโท
โอ้เอาไปไหนตัวแล้ว
ฮะ
เอาไปไหนตัว
ได้ป่าใหญ่นะนี่
เอาห่วงนี่
เออ
ก็ได้
ได้ป่าใหญ่เนอะ ป่าใหญ่ โอ้โถโถอันนี้นี่ป่าใหญ่นี่ เออ ต้องใจไอ
โอ้ไหนพูดเลยหน่อยเนี่ย
เออบอกว่ากันบอกว่ากัน อ่าเอาล่ะ
เดี๋ยวก็แหบนั่นพูดไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวเนี่ย
บอกว่ากันมันใหญ่จนปุ๊ดเนาะครับใหญ่จนปุ๊ด อ๋อบอกว่ากัน โถโถโถป่ามันใหญ่ อ่ะ จะลงสองจำนี่พอแล้วเนาะมันจะหมานจำได้จะหมานอ่ะ จำได้จะหมานลงพอลง เอาล่ะ อ่า เดี๋ยวพอเนาะครับเนาะ จำได้จะหมานเอา แหมห้านาทีมายก เอาอาหารอ้อยแหก่อนเนาะอาหารน่ะล่อ ล่อป่าให้เขามา
ไงกันเนาะ
เอาละครับเนอะแถมรอบนึงแล้วนะครับยก ยกแล้วปานแอนอัน จำทำจำปุ๊ดนะข้าใจตักเลยข้าใจตัก ข้าใจตัก ปัดโถข้าใจตักข้าใจตัก ตันอยู่ตันอยู่ นอใดเนอะครับเนอะใดนะเนี่ยถือว่าใดนะ อ้าว เออเอาจำวางแล้วโชว์กำนอโชว์นะครับ อันนี้จำมันพุทธนะนี่นะแต่ว่าอาศัยป่ามันหลายกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้บรรนุกักจิมเนอะครับเนอะวันนี้น้อมนำสายตา มาเจ้าของภาพเจ้าของภาพ เอามาโชว์นะกล้องนี่กำโอเค เดี๋ยวก่อนเนอะหันชัดๆนะปาดโทโทใหญ่เนอะเนาะ ปาดโทโทโทอันนี้บ่ธรรมดาเนอะกิโลเนี่ยยินดีจัดหนักมา มาพอแถมจำหนึ่ง มาน้อมนำสายตามาละ เอาละแถมจำหนึ่ง จำหนึ่งจะยกละเนอเจ้าของจะไปยกเองนะครับ เอาละเปลี่ยงไงเพิ่นจะยก ตะกี้ก็ได้นอ ได้ กำนี่จะยกจำน้อย ยกจำน้อยจำน้อยจำน้อย
ได้สักตัว
บ่ได้สักตัวแสดงว่าจำน้อยนี่มัน ความ
มันตะกี้มันอยู่ใกล้เห็น
อ๋อมันอยู่ใกล้กันเอาห่างกันสักน้อยเอาวางตัวนี้เอาละใกล้กันหน่อยกับนี่เอาห่างมาน้อยหนึ่ง เอาละวางเลย เอาล่ะเดี๋ยวรอแหมสิบนาทีนอ อ่ะ สองพอนอจำน้อยนะครับจำน้อยอ่ะ แต่ว่ามีป่าแน่นอนเพราะมีบ้วนน้ำแล้วนะมีบ้วน แต่ว่าจำน้อยอ่ะวัดดวง วัดดวง ได้แต่ป่าสลากเนาะเอาล่ะป่าสลากก็เอา ได้ป่าสลากจำน้อยได้ป่าสลากน้อยหนึ่งก็ถือว่าได้เนาะ เอาละนี่ อ่ะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาอันนั้นทัดไปเลยทัดไปเหียเอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปละเอาโยกอันนี้จึงได้แต่ว่ามันปุ๊ด มันนี่ก็มัน ป่าตัวใหญ่หันรุดไปเห็นแล้วครับเพราะว่ามัน เออจากกี้มันป่าตัวใหญ่เนาะโตจำปุ๊ดไปเลยนะ เออก็บอกว่ากัน สรุปแล้ววันนี้ได้นะฮะได้ กิโลสองกิโลได้อยู่ นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้รายการมนุษย์กักกินครับเนอ นะครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะรอเอาแถมรอบหนึ่ง เอาล่ะแถมรอบหนึ่งต้องเตรียมหิงไปเนอครับเนอเพราะว่ามัน จับมันปุ๊ด โยกมาแล้ว เอาละป่าไง หลุดไปเหี่ยหมดอ่ะมันมันโพ่เนาะ บ่ได้บ่ได้นะป่าใหญ่บ่ได้เพราะว่า จับมันปุ๊ดไปแล้วนะครับจับมันปุ๊ด เออ เหตุผลที่มันปุ๊ดเพราะว่าจับนี่มันเส้นน้อยมันเส้นน้อย เออเหมาะสำหรับกับป่า กระดี นะครับ แต่ตะกี้เข้าป่านิ้นตัวกิโลปลายบ่สามารถรับได้หรอก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้แก่รายการมนุษย์กักจิมเนอร์ครับเนอร์ รายการดีๆวันนี้มาจวนหมู่เฮามาใส่ จำมาเอาป่ากระดีบ้านผมห้องเอาป่าสลาก ป่าสลากวันนี้สองจำ สองจำนะครับ กำเดียวเขาจะไปพอจำน้อยปุ้น จำน้อยบะขาด จำน้อยนี่มันทำจากได้นะครับ เออจำใหญ่มันเป็นพลาสติก แล้วก็เส้นน้อยมันก็ขาดง่าย เอาล่ะกำเดียวเขาไปวัดปุ้นเนาะ ไปวัดอันน้อยถ้าจะได้ป่าใหญ่ มา เอามาวัดดวงกับจำน้อยเอาล่ะมา มีกอจำน้อย จำน้อยบ่ได้เนาะครับเนอเพราะว่ามันเป็นได้มันใหญ่มันฮึกมันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับเนอขอได้รับการขอบคุณจากหลังรายการบ่านวยกักขอบคุณครับขอบคุณ